แม่ พี่มิทินมีอะไรกินบ้างเนี่ย
มาช่วยกันทำความสะอาดร้านก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าแล้ว
โอ้ยก็ทำเองสิถ้าไม่ไหวก็จ้างคน
เราอยู่กันตั้งสามคนช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก
งั้นก็ทำกันเองสิหนูไม่ทำพ่อแม่เลี้ยงหนูมาไม่เคยให้ทำงานบ้านเลยสักครั้ง
แล้วจะไปไหนน่ะ
จะไปหาข้าวกินข้างนอกแล้ววันนี้ก็นัดช่างเสริมสวยไว้ด้วย ไปทำผมมาสบายหัวจัง
อ้าวนิวไปไหนมาน่ะ
ไปช้อปปิ้งมาไงคะคุณแม่แล้วก็ไปสระผมด้วย
เธอเอาเงินมาจากไหน
ก็เงินในเก๊ไง
ทำไมไม่บอกแม่ก่อน
คุณแม่หนูเป็นลูกสะใภ้นะคะทำไมจะต้องขออนุญาตหนูก็ไม่ได้เอาไปเยอะก็แค่หมื่นเดียว ไปนอนดีกว่าง่วง พี่มิทีนกันแดดเคียโนตอยู่ตรงไหนอะ
จะเอาไปใช้อีกแล้วเหรอ
ใช่ก็มันหมดไงงั้นหนูเอาหมดนี่เลยนะ
เฮ้ย
มิทีนบอกเมียลูกด้วยนะให้มาช่วยงานที่ร้านบ้างไม่ใช่วันๆใช้แต่เงินแล้วก็มาเอาของในร้านไปใช้ตั้งแต่แต่งงานเข้ามายังไม่เคยช่วยหยิบจับอะไรสักอย่าง
ครับแม่
คุณแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยนิวแม่อยากให้นิวมาช่วยงานในร้านบ้าง
ทำไมต้องช่วยตอนไปขอหนูมาบอกกับพ่อแม่หนูว่ายังไง บอกจะให้หนูอยู่สุขสบายไม่ให้ลำบาก
ก็แค่ช่วยงานในร้านนิดหน่อยมันจะลำบากอะไรนักหนา
หนูมาเป็นเมียไม่ได้มาเป็นคนรับใช้ถ้าจะให้หนูทำงานหนูจะกลับไปอยู่บ้าน
เออจะกลับก็กลับไปฉันก็ไม่ไหวแล้วลูกสะใภ้ขี้เกียจแบบนี้
ได้
เดี๋ยวนิวจะไปไหน
พี่จะเลือกใครระหว่างนิวกับแม่พี่ ถ้าพี่เลือกนิวพี่ก็จะต้องให้แม่พี่ออกจากบ้านหลังนี้เพราะนิวอยู่ร่วมกับแม่พี่ไม่ได้
ว่าไงนะ